สวัสดีครับน็อตครับอยู่เกม Sword of Convallaria นะครับ คราวนี้จะเป็นสรุป patch ครบรอบ 1 ปีของเกมนี้นะครับ ก็มีอะไรเพิ่มเข้ามาเยอะมากเลยครับ เยอะมากพอเอามาทำคลิปได้ครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ สิ่งแรกที่ต้องพูดก่อนเลยนะครับ ก็คือการอัปเกรดตัวละครครับ ปัจจุบันนะครับ ตัวละครนะครับสามารถอัพ rank 13 14 ได้แล้วนะครับ โดย rank 13 เนี่ยก็คือเรา rank 12 เสร็จ อันนี้คือถ้าเป็นเมื่อก่อนมันสุดแค่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้มาเพิ่ม 13 มาให้แล้ว ซึ่งการจะอัพถึง rank 13 นะครับ คุณจะต้องเสียไอเม็ดไอเหรียญไอ medal อะครับที่ใช้ในอัปเกรดนะครับ100 อันนะครับ ใช่ 100 อัน เพราะฉะนั้นจะอัพตัวอะไรก็คิดดีครับ เพราะว่ามันใช้เยอะมาก แล้วพออัพ rank 13 เสร็จนะครับ คุณจะเห็นข้างบนนะครับ อันนี้คือ skill rank 14 นะครับ หรือถ้าเกิดให้ใช้ภาษาทางการหน่อยก็คือ Ascension Skill ครับ ก็คือ skill เสริมพิเศษของตัวละครนั้นๆครับ โดยตัวละครแต่ละตัวนะครับจะมี Ascension Skill ต่างกันไปครับ แต่ละตัวนะ อย่างเช่นของโควาเระเนี่ยครับ จะเป็น Ascension Skill นี่ครับ Form of Steadfast Stone ครับ จะทำให้ HP เพิ่มขึ้น 10%แล้วก็โดน Piercing Damage น้อยลง 10%ครับ อันนี้คือ Ascension Skill แบบปกตินะครับ มันจะมีแบบที่เป็น Unique Skill ด้วยนะครับ ของตัวละครแลลุงครับ เดี๋ยวเราค่อยพูดกันอีกทีหนึ่ง ซึ่งการที่คุณจะอัพ Ascension Skill ได้นะครับ คุณจะต้อง activate อันนี้เสร็จแล้วมันจะให้ใช้สิ่งนี้ครับ นี่ อันนี้คือไอเทมแบบใหม่นะครับสำหรับ Up Skill Ascension Skill ครับ ซึ่งจะอยู่ใน Crossing World นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย Crossing World นะครับ ข้างขวาสุดครับ อันนี้คือโหมดใหม่นะครับ Pioneering Odyssey ครับ ซึ่งพอเข้ามาเสร็จนะครับ คุณจะเห็นอยู่ 2 ฝั่งนะครับ คือ Stellar Pioneer กับ Pioneer Challenge นะครับ เรามาเริ่มที่ Stellar ก่อน Stellar Pioneer นะครับ คือโหมดสำรวจครับ ก็คือง่ายๆเลย ในทุกๆวันเนี่ยไอเนี้ยมันจะเก็บสำรวจเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันสำรวจได้สูงสุดคือ 16 ชั่วโมงครับ เพราะฉะนั้นก็คือ 1 วันน่ะมารับของนะครับ ซึ่งของที่มันเก็บนะครับ มันจะเป็นไอ้พวกนี้ครับ เป็นเหรียญ talent ต่างๆครับ ซึ่งเหรียญ talent ต่างๆเนี่ย มันจะเอาไว้ใช้อัพ talent ในโหมดนี้ครับ talent Pioneer ครับ วิธีอัพก็เหมือน talent ปกติเลยครับ ก็คือคุณเอาเหรียญน่ะมาอัพแค่นี้แหละ เนี่ย เอาเหรียญมาอัพแค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรมาก ซึ่ง talent ใน Pioneer นะครับ จะส่งผลแค่ในด่าน Pioneer เท่านั้นนะ ในข้างนอกก็ไม่ส่งผลนะครับ แล้วเสร็จอันนี้คือ exploration journey นะครับ คือเวลาที่เราเก็บเหรียญนะครับ อย่างอันเนี้ยถ้าเกิดคุณสังเกตนะครับ มันจะเขียนนะว่า 1 ชั่วโมงเนี่ยเก็บได้ 2 เหรียญครับ ซึ่งวิธีที่ทำให้จำนวนมันเพิ่มขึ้นต่อชั่วโมงครับ คุณก็คือมาเล่น exploration journey ครับ เนี่ยกด เนี่ยครับ พอผ่านด่านเนี่ยครับจำนวนที่เก็บได้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเป้าหมายของโหมดนี้มันง่ายๆนะครับ ก็คือคุณน่ะมาเก็บของที่มันค่อยๆเก็บสะสมเนี่ยเป็นเหรียญพวกนี้ครับ เอาเหรียญมาอัพ talent ครับ แล้วเสร็จคุณก็เอาไปสู้ใน exploration journey เพื่อที่จะทำให้ไอเหรียญเนี่ยมันเก็บได้ดีขึ้นครับ แล้วก็วนลูปแบบนี้เรื่อยๆเลย ซึ่ง Exploration Journey นะครับชั้นสูงสุดมันคือชั้นที่ 200 นะครับก็ลากกันสนุกเลย 200 ซึ่งระหว่างทางนะครับจะมีบางชั้นที่ให้ของรางวัลพิเศษด้วยครับ อย่างเช่นมี Hope Lucite ไว้ใช้สุ่มกาชาได้ครับ ก็ค่อยๆเล่นไปครับ โหมดนี้มันง่ายๆเลยก็คือคุณเข้ามาเสร็จมาเก็บของมาเก็บเหรียญเนี่ยเอาเหรียญอัพ talent แล้วก็ไปเล่นใน Exploration Journey ครับ แค่นี้แหละ ซึ่งอันเนี้ยสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ Talent ของ Pioneer เนี่ยมันจะทำให้ด่านเนี่ยมันง่ายขึ้นครับ ซึ่งมันจะไปส่งผลกับอันนี้ครับ Pioneer Challenge ครับ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันจะมี skill rank 14 นะครับ ก็คือ Ascension Skill นะครับ ซึ่งการจะอัพ Ascension Skill คุณต้องใช้ของอัพครับ ซึ่งของอัพอันนั้นนะมาอยู่ในโหมดนะครับ Pioneer Challenge ครับ ซึ่งก็มีเต็มเลย มี 5 อันครับ โดยในแต่ละ week นะครับจะลงได้แค่ 3 ครั้งเท่านั้นนะครับ ก็ค่อยมาลงกันนะ ซึ่งพอเข้าไปเสร็จนะครับ มันจะมีด่านให้ด้วย ก็คือต้องค่อยทยอยทีละด่านไปครับ ซึ่งอันเนี้ยยากนะ ไม่ใช่ง่ายเลย อย่างที่เห็นมาเขียน Daunting Challenge ครับ ก็คือถ้าเกิดคุณไม่อัพ Talent ของ Pioneer มานะครับ คุณอาจจะสู้ลำบากมากในแบบนี้ครับ เพราะว่า <laughs> ดูเอฟเฟกมันก็คือยากแล้วแหละ เพราะงั้นคำแนะนำผมนะครับ อันเนี้ยมันเป็นรายสัปดาห์ใช่ปะรอให้คุณเนี่ยอัพไป Pioneer ไอ้ Stellar Pioneer ให้เยอะๆก่อนครับ คือเน้นอัพ Talent ให้เยอะๆไปก่อนจะได้เล่นไอ้โหมดนี้ง่ายขึ้นครับ และคุณจะสังเกตนะครับว่ามันจะมีไอ้นี่ครับ New Liberate อันนี้คือ Ascension Skill แบบ Unique นะครับ ของ c o v a l e ที่ผมโชว์ให้เมื่อกี้มันคือไม่ใช่ Unique นะ ก็คือตัวละครตัวอื่นมันก็มี skill นั้นได้ครับ แต่ว่า Unique อันนี้เนี่ยจะส่งผลกับตัวละครตัวนั้นเป็นพิเศษเลยครับ ก็คือเป็น skill ที่ถูกสร้างมาให้ตัวละครตัวนั้นครับ อย่างเช่น skill ของ Lily Will นะครับ ก็จะเป็นแบบพิเศษเลย ไม่มีตัวละครตัวไหนมีครับ มีแค่ Lily Will ตัวเดียวที่มีครับ ซึ่งไอ้ skill ประเภท unique พวกนี้ครับ มันจะส่งผลกับการเล่นของตัวละครตัวนั้นเป็นพิเศษครับ ก็ให้เทียบกันระหว่างอัพไอ้ talent ไอ้อัพ Ascension Skill แบบปกติกับ unique ผมเชียร์ให้อัพ unique มากกว่านะ เพราะว่า unique จะทำให้ตัวละครตัวนั้นมันเก่งขึ้นอีกขั้นหนึ่งเลยครับ เพราะมันต่างกันเยอะนะ อย่างเช่นของโคเรเมื่อกี้แค่เพิ่ม HP กับลด piercing damage เนี่ยไอ้นี่เนี่ย เพิ่มถ้าเกิดยิงจากระยะ 4 ช่องขึ้นไปนะครับ Attack เพิ่มขึ้น 30%แถมถ้าเกิดตี Single Target เนี่ยแปะ Infection ให้ด้วย3 stack ครับ มันรู้ว่ายังเห็นได้ชัดเลยครับ ซึ่งเดี๋ยวตอนหลังๆนะครับไอ้ Ascension Skill เวอร์ชันที่เป็น Unique อย่างนี้นะครับ มันก็จะโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ ซึ่งในระหว่างที่จะเล่นอันนี้ครับ คุณก็เช็คหน่อยนะครับ ว่าคุณต้องใช้อะไรครับ ก็มันจะมีให้เช็คแหละถ้าเกิดเป็น Unique Skill ครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยากอัพไอ้ที่มันไม่ใช่ Unique Skill คุณก็เช็คดีๆนะครับ อย่างเมื่อกี้ของโคเนี่ยผมต้องเล่นอันนี้นะ ถ้าเกิดผมจะอัพก็ต้องเล่นอันนี้ครับ อันนี้คือ Pioneering Odyssey ครับ Stellar Pioneer เนี่ยเอาไว้ใช้เก็บเหรียญเพื่ออัพ Talent ครับ แล้วพออัพ Talent เสร็จอ่ะคุณก็เอาไปเล่นในด่าน Stellar Pioneer เพื่อจะให้เก็บเหรียญได้ดีขึ้น แล้วถ้าเกิดคุณคิดว่าไหวแล้วเนี่ยคุณก็มาเล่น Pioneer Challenge ครับ เพื่อจะได้เก็บของไว้อัพ Ascension Skill ครับ อันนี้คือจุดประสงค์ของโหมดนี้นั่นแหละ Stellar Pioneer เก็บเหรียญอัพ Talent เอา Talent ไปอัพตัวอัพเสร็จแล้วก็คือเอาไปสู้ใน Challenge หรือไม่ก็สู้เพิ่มการ drop เหรียญเพิ่มขึ้นครับ ระวังสุดก็คือ 1 วันเนี่ยควรจะมาเข้ามารับไอ้นี่นะครับ เพราะว่ามันเก็บได้สูงสุดแค่ 16 ชั่วโมงนะ ส่วน Pioneer Challenge เนี่ยขอแค่สัปดาห์หนึ่งมาเล่น 3 ครั้งก็พอแล้วครับ ก็ถ้าเกิดคุณอยากให้ Talent มันอัพเยอะๆก่อนเนี่ยก็รอจนถึงวันท้ายๆครับ ก่อนที่จะ reset สัปดาห์ครับ ค่อยมาเล่นอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมก็จะรอเหมือนกันครับ ผมจะรอ Talent เยอะๆก่อนจะได้เล่นง่ายๆครับ โอเค อันนี้คือ Pioneering Odyssey นะครับ ต่อไปนะครับ โหมดต่อไปคืออันนี้ครับ Expedition ครับ ระบบสำรวจนั่นเอง ก็ พอเข้ามาเสร็จนะครับ มันก็ง่ายๆเลยครับ ก็คือคุณกดสำรวจครับ เนี่ย กดไปที่อันนี้นะครับ แล้วกด dispatch here ครับ แล้วก็เลือกตัวละครครับ เลือกตัวอะไรก็ได้นะ แต่ว่ามันจะมีตัวละครเป็นโบนัสพิเศษนะ ก็อย่างเช่นไมท่า มิเกล รุดฟิต และกอเรียครับ โดยการสำรวจแต่ละครั้งนะครับ จะใช้เวลา 1 ชั่วโมงครับ แล้ว 1 วันสามารถสำรวจได้แค่ 10 ครั้งเท่านั้นครับ โดยของรางวัลนะครับ ก็จะมีเป็นอันแรกเลยคือ Common Power of Glory ครับ อันนี้เอาไว้อัปเดตประภาคารครับ คือไอหน่วยที่ใช้สำรวจนะครับ ต้องใช้ Expedition Light ครับ ซึ่ง Expedition Light จะได้จากประภาคารนะครับ ก็อันนี้ผมสำรวจเสร็จแล้วก็คือกด root มาครับ มันจะมีให้ตอบคำถามอยู่ ซึ่งถ้าเกิดคุณเล่นตัวละครที่มันเป็นโบนัส มันจะมีคำถามพิเศษให้ครับ นี่ แล้วเสร็จก็ loot ของครับ เนี่ยของรางวัลที่เป็นสุ่มเนี่ยก็จะมีของดีๆด้วยอย่างเช่น หินแร่รุ้งพวกนี้ครับ แล้วเสร็จคุณก็ dispatch here เอาเนี่ยผมเอาไมท่ามาใส่เหมือนเดิม เสร็จแล้วก็กด dispatch ครับ ใช้ light ในการส่งสำรวจครับ ตามเข้าไปเรียบร้อย แล้วก็รอครับ1ชั่วโมง 1 วันทำได้ 10 ครั้งครับ แล้วเสร็จนะครับ พอคุณเก็บของได้ครบเนี่ย อย่างเช่นอันเนี้ย Common Power of Glory ผมครบแล้ว 10 ผมก็จะอัปเกรดมันได้ครับ ขึ้นเลเวล2คราวนี้เนี่ย พอขึ้นเลเวล2เสร็จนะครับ ก็จะมีอะไรเพิ่มเข้ามาอย่างเช่น จะมี Expedition Logistics มา อันนี้ผมเพิ่งเปิดเหมือนกันอันนี้ ซึ่งคุณสามารถ เอาตัวละครใส่เข้าไปนะครับ แล้วมันจะเขียน Logistics Bonus ไว้ครับ ซึ่งอันเนี้ยจะส่งผลกับ rank เฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมเอาโคเรียมาใส่เพราะโคเรียผมอัพ rank 13 ไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็เลย rank สูงสุดตอนนี้เอามาใส่ไปฮะ จริงผมก็เพิ่งเปิดปลดล็อกเมื่อกี้เลยนะ ถ้าผมเข้าใจถูกนะครับ Logistics Bonus เนี่ยมันจะเอาไว้ใช้เพิ่มของรางวัลที่ได้รับนั่นแหละครับ เนี่ยแล้วก็วนสำรวจไปเรื่อยๆครับ ไม่มีอะไรมาก มันคือโหมดสำรวจง่ายๆแหละ เนี่ยส่งไป ของรางวัลก็ดีใช้ได้นะ เอาตรงๆนะของรางวัลดีใช้ได้เลย เนี่ย Logic Bonus จะเอามาใช้บวกกับแต้มตรงนี้ power ตรงนี้ครับ จะได้ให้มันสำรวจได้ของรางวัลดีขึ้นครับ อ่ะ ส่งไปแค่นี้แหละ มี quest ให้ด้วยนะครับ ก็คือ quest ได้ทำอะครับ เป็น phase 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 ไปครับ ซึ่งนอกจากไอ้ light ที่เอาไว้ใช้ส่งสำรวจแล้ว แล้วก็ Common Power of Glory ไว้อัพประภาคารนะครับ จะมีอีก 2 อย่างครับที่จะอยู่ในโหมดนี้ก็คืออันแรกคือ Navigation Beacon ครับ อันนี้ไว้ลดเวลาสำรวจครับ 1 Navigation Beacon ลดเวลาสำรวจ 5 นาทีครับทำให้สำรวจเร็วขึ้นนั่นแหละ และอีกอันที่สำคัญที่สุดในโหมดนี้ครับคืออันนี้ครับ Origin Gem ครับ Origin Gem เนี่ยจะเป็นหน่วยเงินในโหมดนี้นะครับ ไว้ใช้สำหรับแลกของครับใน shop เนี่ยอันนี้ Exchange อันนี้ครับ กดเข้ามาเสร็จสิ่งแรกที่คุณจะเห็นนะครับคือตัวละคร 2 ตัวที่โดนลืมไปแล้วนะครับ นั่นก็คือคียะกับแช็คลูลูครับ คุณสามารถแลกฟรีได้ครับจาก 200 แต้มอันนี้ครับ 200 Origin Gem ฮะส่วนอีก 3 อันนี้นะครับ อันนี้คืออาวุธของตัวละครตัวเก่าๆนะครับ คือตัวละครเดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะเข้ามาพร้อมตู้อาวุธใช่ปะก็คือมีอาวุธประจำตัวครับ แต่ว่าตัวละครตัวเก่าๆมันยังไม่มีไง อันนี้ก็คือเอามาเพิ่มให้ครับ อันแรกเลยคืออาวุธของโคโค่นะครับ เนี่ยกระทะทำกับข้าวของโคโค่ครับ เพิ่ม HP 15%เพิ่ม Effect Heal 15%เวลาที่ heal ตัวละครฝั่งเรานะครับ จะล้าง debuff ให้ด้วย 1 อัน แล้วก็จะทำให้ตัวละครฝั่งเราได้ buff ได้รับการ heal เพิ่มขึ้นขั้น 2 ครับ ถูกสร้างให้โคโค่โดยเฉพาะเลยครับอันนี้ อันต่อไป Frostbite Grip อันนี้เนี่ยเป็นอาวุธของอากาธานะครับ เพิ่ม HP 20%เพราะว่าอากาธาต้องการ HP เยอะๆครับ ก่อนที่จะโจมตีนะครับ ทุกๆ 2 ช่องที่อากาธาเดินนะครับ จะทำให้ Piercing Damage แรงขึ้น 4%ครับ สูงสุดคือ 20%ครับ ยิ่งเดินเยอะก็จะยิ่งตีแรงนั่นเอง Piercing Damage แรงขึ้นเนี่ยโคตรดีเลย ส่วนอันนี้นะครับ Paradox Crystal Chain อันนี้เป็นอาวุธของโมโม่นะครับ เกิดพูดโคโค่และชื่อมันออกชื่อมันโอโอเหมือนกัน อันนี้เนี่ยมันเป็น Focus Band เวอร์ชันอัปเกรดนะครับ ก็คือเวลาที่โจมตี Single Target นะครับพลังโจมตีเวทเพิ่มขึ้น 10%ถ้าเกิดไม่ใช่ turn ของตัวละครนะครับ จะลด damage ตัวรับ 10%แล้วก็จะทำให้ระยะการยิงเพิ่มขึ้น 1 ช่องครับ แล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 10%ด้วยถ้าเกิดโจมตีด้วย skill Single Target ครับ ก็คือง่ายๆ เพิ่มพลังโจมตีเวท10%ถ้าไม่อยู่ใน turn นะครับ เพิ่มระยะการยิงของ skill Single Target 1 ช่อง ลด damage ตัวรับ 10%แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเวทอีก 10%ครับ ถูกสร้างมาให้โมโม่โดยเฉพาะเลยครับอันนี้ ซึ่งอาวุธพวกนี้นะครับสามารถแลกได้ 5 อันเลยครับ ก็คือแลกจนถึงดาวเต็มได้เลยครับ ก็คือมันจะมีอันแรกนะครับ ให้แลกอันนี้ใช้ 50 ครับ แล้วก็จะมีให้เอาไปอัพเสริมดาวนะครับ ก็คือบวกบวกไปครับ มี 100 ครับ ผมไม่รู้นะว่าไอเนี่ยมันจะไปอยู่ใน Battle Pass หรือเปล่านะครับ ถ้ามันอยู่ใน Battle Pass เนี่ยก็อาจจะเป็นตัวเลือกอันหนึ่งที่จะเอาไปใช้ให้ตัวละครตัวอื่นได้ครับ ส่วนอย่างที่ 2 ที่ใช้แลกได้นะครับ คืออันนี้ครับ Unnamed Immortal Recollection ครับ อันนี้คือหินที่ไว้ใช้อัพดาวตัวละครนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเพิ่มหินไอ้ที่เพิ่มดาวตัวละครมาครับ เพราะว่าปกติเวลาที่เราจะอัพดาวตัวละครเราต้องเข้าไปใน Memory Challenge นะครับ ที่สู้เสร็จแล้วก็ได้เศษหินเศษตัวละครมาครับ ทีละ 3 อันอะไรพวกนี้แล้วเราต้องใช้เวลาเก็บนานมากกว่าจะขึ้นถึง 5 ดาวครับไอเนี้ยจะเป็นของทุ่นแรงครับ ไว้ใช้แทนได้ครับ ก็คุณสามารถแลกได้นะ เลือกได้เลยด้วยว่าเลือกสีอะไรครับ แลกได้สูงสุด 3 อันนี้ 3 อัน 10 เซตก็ 30 อันนะ 30 หินก็โอเคแหละ ส่วนอีกอันนึงคือ Astral Shard นะครับ อันนี้เอาไว้ใช้แลกของสุ่มอาวุธได้ครับ อาวุธประจำตัวตัวละครนะครับ แลกได้สูงสุด 600 อันครับ ก็ได้ 3 อันนะ แล้วก็สามารถแลกไอของที่ใช้อัพ Ascension Skill ได้ด้วยนะครับ อันนี้ไม่จำกัดการแลกนะ ก็เอาแบบ priority ก่อนเลยก็คือผมเชียร์นะให้เอาตัวละครมาก่อน หรือไม่ก็เอาอาวุธประจำตัวละครมาก่อนครับ ขึ้นอยู่ว่าคุณจะเน้นที่อะไรก่อนครับ แต่ส่วนผมผมจะเอาตัวละครก่อนนะ <laughs> จะได้มีลูกเล่นในการเล่นมากขึ้นครับ ก็นี่คือโหมด Expedition ครับ ง่ายๆเลย กดสำรวจ หน่วยไอเงินไอของที่ใช้สำรวจเนี่ยก็เอาจากประภาคารที่มัน drop ให้ทุกวันอยู่แล้ว แล้วพอเสร็จพอคุณสำรวจเสร็จคุณก็เอาของอัปเกรดประภาคารแล้วก็ค่อยๆทยอยปลดไปทีละเรื่อยๆครับ แล้วเสร็จนะครับคุณก็จะได้ Origin Gem มา แล้วก็เอามาแลกของแค่นี้แหละครับ ง่ายๆนี่คือ Expedition นะครับ ก็โหมดหลักจะมีประมาณนี้เนี่ยแหละครับ ไม่มีอะไรเยอะแล้ว มีแค่ Pioneer กับ Expedition ที่เป็นโหมดใหญ่สุดนะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องเล็กน้อยที่เพิ่มเข้ามาครับ อย่างเช่น Voyage Momento อันนี้เนี่ยเป็น quest guide ของเล่นเกมนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดใครเล่นตั้งแต่วันแรกๆคงรู้แล้วแหละว่าคือเวลาเราเล่นไอเนี่ยมันก็คือเล่นตามเกมไปเรื่อยๆเลยครับ อันนี้มันก็คือ quest สอนว่าสอนให้ตัวละครเรา rank 13 2 ตัวอะไรว่าไปครับทำเสร็จแล้วก็เอามาแลกของครับ มันเพิ่มมา2 phase นะอันนี้ ของรางวัลของ phase อันเนี้ยสุดท้ายอันนี้นะครับ ก็คือเป็นไอหินอัพดาวตัวละครนะครับ50 อันเลยโคตรดีเลยอันนี้ ก็ทยอยเล่นไปครับ มีอีเวนต์เพิ่มเข้ามา ก็เดี๋ยวสักพักในตู้ของอินาน่าก็จะเข้าครับ มีกิจกรรมแนะนำ Voyage ของไอ Expedition นะครับ กดรับของเสร็จมันจะมี Event Quest นะครับ คุณก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ แน่นอนว่าแจก Origin Gem ด้วยนะ เพราะฉะนั้นรีบแลกเลยครับ จะได้เอาไปแลกตัวละครหรือแลกอุปกรณ์สวมใส่ตามที่คุณต้องการครับ แจก gem ด้วยนะ อันนี้กิจกรรมชวนคนเก่ามาเล่น ถ้าเกิดมีใครมีชวนได้ก็ชวนเถอะครับ แนะนำระบบ Ascension มี quest ให้ด้วยเหมือนกันครับ ก็ไปเล่นครับ แล้วมันจะได้เอาของมาให้ครับง่ายๆหลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับ อันนี้ผมขอเตือนหน่อยแล้วกันสำหรับคนที่กำลังจะอัพ rank 13 นะครับ ผมเชียร์นะว่าให้อัพตัวละครที่คุณใช้ก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าทะลึ่งไปอัพแบบมัวซัวนะ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า rank 13 อ่ะใช้เหรียญตรา100 เหรียญนะครับ แพงนะ อ๋อใช่แล้วมีระบบอันนึงผมเกือบลืมโอ้เกือบลืม ระบบ Merge ครับ Merge ของก็ง่ายๆครับเอาของ rare ต่ำไปกลายเป็น rare สูงครับ เป็นระบบที่ควรจะเข้ามานานๆแล้วแต่ว่ามันเข้ามาเพิ่งเข้ามาหลังจาก1ปีครับก็ถือว่าดีที่มันเข้ามาครับ คุณสามารถเอาของเงินแลกของทองได้เอาของทองแดงแลกของเงินได้อันนี้ก็ใช้ของ อันนี้ใช้ของทองแดงแลกมาเอาเป็นของเงินครับ แล้วเสร็จคุณก็เอาของเงินไปแลกเป็นของทองได้แล้วก็เอาของทองไปแลกของรุ้งได้ครับ ปัจจุบันก็คือแลกหินอัพอาวุธได้แล้วก็รวมถึงไอ้พวก medal สำหรับอัพ rank นะครับ คำเตือนนะครับ คือถึงมาเจ้าของ rare ต่ำมันอัพเป็น rare สูงๆได้นะครับแต่อยากให้ดูนะครับว่าใช้เงินเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้น ตอนที่คุณจะอัพตอนที่คุณจะเปลี่ยนของครับให้เช็คเงินด้วยนะครับถ้าเกิด เงินไม่พอเนี่ยอาจจะหมดตัวได้เลยนะครับเยอะนะทำเป็นเล่น 35,000 ต่อ1อันเนี่ย ถึงคืนกดซีโซไปเนี่ยหมดเป็นล้านง่ายๆเลยนะครับ ความจริงโหมดเนี่ยมันเอาไว้ใช้สำหรับ ไม่ใช่โหมดดิต้องบอกว่าระบบเนี่ยมันเอาไว้ใช้สำหรับฐานเงินนั่นแหละครับไม่งั้นเงินมันล้นเกินเนี่ย เอาละครับอันนี้หมดจริงๆนะครับ <laughs> โอเคหมดทุกโหมดแล้วแหละผมคงไม่ลืมอะไรนะ อันนี้ก่อนจะไปผมขอเรื่องสุดท้ายเรื่องหนึ่งแล้วกันก็คือ Ascension Skill นะครับของตัวละครที่มันเป็น unique ครับ เนี่ยไอ้พวกนี้ทั้งหลายนะครับ ถ้าเกิดคุณจะอัพนะครับก็เดี๋ยวผมจะมีทำคลิปแยกไว้แหละความจริงผมน่าจะอัพทุกตัวแหละนะเพราะว่ายังไงก็คงได้ทำอัพทุกตัวแหละครับ มันไม่มีอะไรทำก็คงต้องอัพแต่ละตัวไปครับ ถ้าถามผมนะว่าเท่าที่ผมอ่านเนี่ยตัวไหนเก่งสุดในนี้นะ12ตัวเนี้ยถ้าเกิดให้ถามผมตรงๆนะครับผมว่าเก่งสุดตอนเนี้ยมันจะเป็น รีวิวครับ skill ดีมากนะ เวลาที่ยิงจากศัตรูระยะ4ช่องขึ้นไปนะครับ Attack เพิ่มขึ้น 30% แล้วเวลาโจมตี Single Target เนี่ยติด Infection 3 stack ด้วยดีสุดแล้วสำหรับ เซตนี้นะครับผมให้รีวิวดีสุดนะตอนนี้ ถามว่าตัวอื่นดีไหมมันก็ดีขึ้นแหละครับมันทำให้ตัวละครหลายๆตัวมีลูกเล่นเยอะขึ้นนะครับอย่างซามันธาเนี่ยมีลด cooldown skill ด้วย ทำให้เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยปกติมันเล่นยากมากนะเพราะว่า skill นาง cooldown เยอะเกินนะ ไมท่าก็มีลด cooldown อะไรพวกนี้ครับคือไอ้ประเภท unique เนี่ยมันทำให้ตัวละครเก่งขึ้นแหละ แต่ตอนนี้เท่าที่ผมอ่านนะครับผมให้รีวิวเก่งสุดครับ เดี๋ยวสักพักผมน่าจะได้ทำรีวิวทำ guide ของตัวละครตัวนี้แหละผมดองไว้นานแล้วเพราะว่ามาเห็นมันจะมีระบบ Ascension Skill จะเข้ามาแล้วผมเลยรอให้มันมาก่อนครับจะได้ทำทีเดียว ส่วนตัวละครเก่าๆนะครับที่มี Ascension Skill ที่น่าสนใจนะครับหรืออาจจะมีเพิ่มเข้ามาหลังจากนี้นะครับผมจะทำ guide แยกอีกทีหนึ่งแล้วกันครับอย่างไมท่ากับ อย่างไอซามันท่าไมท่าแล้วก็ เบล่านะครับผมเคยทำ guide ไปแล้วถ้าเกิดผมอัพ skill unique เสร็จผมอาจจะมาทำเพิ่มนะครับหรืออาจจะทำแยกไปเลยก็ได้เหมือนกันนะ แต่คงไม่ใช่ priority หลักที่ผมจะอัพเร็วๆนี้นะถ้าเกิดผมเลือกผมจะอัพรีวิวก่อนครับ เดี๋ยวตอนหลังๆเนี่ย Ascension Skill แบบ Unique มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ต้องห่วงครับตัวละครเก่าๆทุกตัวมันจะได้รับไอ้ Unique หมดอะไรครับมันให้จะได้ทันตัวละครยุคนี้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ เจอกัน full guide อีเลน่านะครับ ในวันเสาร์ไม่ก็วันอาทิตย์ครับ